สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำนายคำทำนายของชาวราศีกันกับชาวลัคนากันในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมของทุกปีนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะใช้โหราศาสตร์ แล้วก็ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนาย แล้วก็ท่านใดท่านใดที่ยังไม่ได้ดูดวง ท่านใดที่ยังไม่ได้ดูดวง สิบสอง ราศีในเดือนพฤศจิกายน สามารถดูย้อนหลังได้ค่ะ โดยเข้าไปที่ playlist หรือกดไปที่ตัว V นะคะ เพื่อดูใต้คลิปนะคะ ก็ถ้ากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปเนี่ยก็จะมีลิงก์เยอะค่ะ ก็จะมีลิงก์ playlist ดวง สิบสอง ราศีของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงเป็นครั้งแรก เอขอความกรุณา ขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าค่าครูให้ด้วย แล้วก็เราก็มาดู ก็มาดูกันนะคะ ตำแหน่งดาวนะ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์อยู่ในราศีมังกรนะจ๊ะ ดาวพุธอยู่ธนูอาทิตย์อังคารอยู่พิจิก มฤตยูจะอยู่ที่เมษยาว รา ราหูอยู่ที่พฤษภ เกตอยู่ที่เมถุน กัน งานอาจจะวุ่นวายนะ การงานจะวุ่นวายอยู่เหมือนกัน แต่เรื่องการเงินเอ๋มองว่าตีไข่แตกได้เงินแจ่มใสดีเลยแหละ การเงินจะได้เงิน มีดวงที่จะได้เงินจากคนที่อายุน้อยกว่า ได้เงินจากลูกค้า ได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า ทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองถือว่าจะประสบความสำเร็จดีระดับหนึ่งนะคะ ไม่แย่อื ม เอ๋มองว่าราศีกันน่ะ ช่วงประมาณเดือนธันวาคมอ่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คืนดีกับแฟนเก่า แต่ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริ ก็จะมีเกณฑ์เสียเงินเสียทองหรือเกี่ยวกับหนี้สิน หนี้สินนะ ถ้าคุณเป็นคนรวยอ่ะ มันแปลได้เลยว่าช่วงธันวามีเกณฑ์จะต้องเสียเงินเยอะ แต่ถ้าคุณเป็นคนฐานะปานกลาง ฐานะจน ฐานะปานกลาง คุณจะมีปัญหาเรื่องเงินแน่นอน เกี่ยวกับหนี้สินมีเรื่องเข้ามาให้ไม่สบายใจ อิทธิพลของดาวอังคารกับดาวราหูนะ ก็อาจจะทำให้คุณน่ะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ มีปัญหากับทหาร มีปัญหากับตำรวจ คุณจะมีปัญหากับทหาร มีปัญหากับตำรวจได้ในช่วงเดือน มีปัญหากับทหารตำรวจได้ในช่วงเดือนเนี่ยแหละ ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจ เป็น อ่า คนที่ทำธุรกิจค้าขาย เป็นเจ้าของบริษัท ถือว่าช่วงเดือนธันวาเนี่ยตีไข่แตกเลยนะ จะมีกำไรมากขึ้น กำไรมากขึ้น ได้เงินมากขึ้น ลูกค้าเนี่ยจะเพิ่ม จะสามารถขยายฐานลูกค้าและขยายขอบเขต คุณจะสามารถขยายฐานลูกค้าและขยายขอบเขตของขยายขอบเขตในการทำธุรกิจได้มากขึ้น มากขึ้น ทีนี้เราจะมาดูไพ่ทาโร่กันนะคะได้ไพ่แม่ลักษมีด้วยนะ ระวังน้ำท่วมบ้าน เจ้าหญิงนะคะ อโฟไดตี้ การนั่งสมาธิฝึกพลังจิต จะมีคนมาสารภาพรักขอเป็นแฟนด้วย ราศีกัน ลา ราศีกัน ราศีกันในเดือน ราศีกันในเดือนธันวาเนี่ย คุณจะสมหวังในความรัก จะมีคนมาสารภาพรักขอคบหาคุณเป็นแฟน อ่า มีคนจะมีคนมาสารภาพรัก แล้วก็มาขอคบคุณเป็นแฟนด้วย ซึ่งคุณเองคุณก็ ไม่ปฏิเสธ เพราะคุณเองก็ชอบ เหมือนคุณน่ะ เหมือนนักรบหญิงที่ผ่านสงครามนะ มีความเจ็บช้ำอ่ะ คือถ้าไพ่ใบนี้เอตีว่าหมดเคราะห์แล้วนะ ชาวราศีกันกับชาวลัคนากัน ในเดือนธันวาคมนี้นั่นก็คือว่าคุณน่ะ หมดเคราะห์ไปแล้ว หมดเคราะห์ไปแล้ว คุณจะสามารถฝึกพวกกสิณได้อะ กสิณดินน้ำลมไฟ หรืออาจจะเจอ คุณอาจจะได้เจอผู้ทรงภูมิความรู้ทางธรรม คุณจะได้เจอผู้ทรงภูมิความรู้ทางธรรมอะ แล้วคนนี้เก่งด้วย The Sun ความสุขมาพร้อมความสำเร็จ คุณจะมีชื่อเสียง ให้ระวังปัญหานะคะ น้ำท่วมบ้าน น้ำท่วมบ้าน หรือปัญหาที่เกี่ยวกับ ฝนตกหนักหลังคารั่วอะไรประมาณเนี้ย ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะ เนี่ย ทำบุญให้ผี ทำบุญให้ผีบ้านผีเรือนบ้าง คุณจะสมหวังในความรักนะคะ เนี่ย ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็อะไรๆก็จะดีขึ้น สุขภาพก็จะดีขึ้นนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่เป็นคนต่างชาติต่างภาษา สาวโสด สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่เป็นคน สาวโสดหนุ่มโสดมีเกณฑ์ที่จะได้คู่เป็นคนต่างชาติต่างภาษานั่นเอง ในเดือน ในเดือนธันวาคมเนี่ย จะเป็นเดือนที่ว่าแปลกนะ มันเหมือนกับในเดือนธันวาคมนะ คือตัวคุณอะ ตัวคุณอะจะเก็บตัว เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ solitude solitude สันโดษ เหมือน มันเหมือนบุคลิกเหมือนพวกฤาษีอะไรสักอย่างอะ เหมือน เอ่อ เดือนธันวาคมเนี่ย คุณจะชอบเก็บตัว แล้ว เก็บตัวเพื่อเรียน หรือเพื่ออ่านหนังสือ หรือเพื่อเตรียมสอบ หรือเพื่อเขียนหนังสือ ในเดือนธันวาคมเนี่ย คุณจะมีบุคลิก เหมือนฤาษีในถ้ำ เหมือนแม่มด คุณจะมีบุคลิกเหมือนพวกฤาษีที่หลบไปอยู่ในถ้ำ หรือเหมือนแม่มดที่ไปอยู่ในกระท่อม ที่ไปอยู่ในกระท่อมลึกในป่า เพื่อจะมีการเก็บเนื้อเก็บตัว เก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อแต่งนิยาย เขียนตำรา เตรียมสอบกพ เตรียมสอบเข้าปริญญาโท เอ้ยไม่ใช่ เตรียมสอบสอบเข้า เตรียมสอบเข้าตำรวจ เอ่อ เก็บตัว เอ่อ อ่านหนังสือสอบ เก็บตัว ท่องตำรา เก็บตัวเรียนอะไรสักอย่างอ่ะ คือช่วง เป็นการเก็บตัว เป็นการเก็บตัวเพื่อทำอะไรสักอย่าง คุณอาจจะ คุณอาจจะเก็บตัวเพื่อที่จะไปเขียนตำราการเลี้ยงดูแมว เก็บตัวเขียนนิยายอะไรแบบเนี้ย ในเดือนธันวาคมมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการพนันเข้ามา มีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวทะเล เที่ยวแม่น้ำ ได้กินอาหารทะเล นะ เนี่ย ได้ ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวแม่น้ำ ได้กินอาหารทะเลและมีความสุข มีคนจ้องจับผิด มีศัตรู คุณมีศัตรูที่ร้ายกาจนะ ที่ว่าคอยจ้องเล่นงานอยู่ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องคดีความ มีปัญหากับตำรวจ มีปัญหากับตำรวจ มีปัญหากับทหาร มีปัญหาเรื่องคดีความเข้ามา จะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการพนัน เล่นหงเล่นหวยอะไรแบบเนี้ย หรืออาจจะถูกสลากออมสิน ยี่สิบบาท ก็ได้ หรืออาจจะถูกสลากออมสิน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ได้เหมือนกันนะคะ โยคะ เสือขาว เทวีไกรยา พระแม่สีดา ลาจัก โอ้ คุณโชคดีมากเลยนะ ที่ได้ไพ่พระพิฆเนศด้วย ไพ่พระพิฆเนศไม่ค่อยขึ้นนะ ด้วยบารมี ด้วยบารมีของพ่อปู่พระพิฆเนศนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆจะถูกขจัดออกไป อุปสรรคและปัญหาต่างๆจะถูกขจัดออกไป ในเดือนกันยายนเนี่ย คุณต้องระวังนะคะ เป็นจังหวะที่ว่าคุณน่ะมีศัตรู ถ้าคุณก้าวพลาดนิดเดียวอ่ะ จะถูกเสือจับกิน นี่คือ เสือหิวค่ะ เสือจะออกล่าเหยื่อเมื่อมันหิว คุณจะต้องระวังโจร คนมาหลอกเงิน คนไหนที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วมายืมเงินคุณ คนที่กำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สินมายืมเงินคุณเนี่ยให้ระวัง นี่คือพระแม่สีดานะคะ ปางที่น่าสงสารที่สุดของพระแม่ลักษมีที่ต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองต้องทนทุกข์จากการถูกใส่ร้าย ถูกนินทา ถูกชาวเมือง นินทาว่าร้าย ในเดือนธันวาคมเนี่ย คุณอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์ฉันไม่ผิดอะไรแบบนี้ เทวีไกยาเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ เอ่อ เป็นพญานาคก็ได้ เป็น เอ่อ ยักษ์สีก็ได้นะ ยักษ์สีเก อ่า เป็นยักษ์สีเกษินี ยักษ์สีไกยา มันหมายความว่า คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่ ได้รับความช่วยเหลือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ เมื่อเสือหิว เสือมันจะน่ากลัว แต่เมื่อเสือนอน ก็แค่แมวแมวตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งเสือถ้ามันเสือจะดุก็ต่อเมื่อมันหิวแต่ถ้ามันไม่หิวมันก็เหมือนแมวน้อยน่ารักนั่นเอง คุณจะเข้าถึงอ่ะ การฝึก การฝึกจิตนะถึงพระอาทิตย์จะร้อนแรง นี่คือคนฝึกสมาธินะคะแล้วก็ทำโยคะสุริยะสุริยะนมัสการสุริยะนมัสการแดดก็ร้อนนะคะแห้งก็แห้งเหมือนกับว่า คุณอาจจะต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองอาจจะต้องอดทนต่อสภาพแวดล้อมที่มันโหดร้าย เปรียบได้กับคนที่นั่งตากแดดเหมือนคนที่นั่งตากแดดอะคนที่สามารถนั่งตากแดดได้แล้วก็ทำท่าสุริยะนมัสการนั่งตากแดดแล้วก็ทำท่าสุริยะนมัสการยกมือขึ้นเหนือหัวเพื่อนมัสการพระสุริยะเทพบูชาเป็นการฝึกฝึกเขาเรียกว่าทางอินเดียเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเป็นสายฝึกทรมานตัวเองแบบพวกโยคี โยคีบางคนจะฝึกทรมานตัวเองแบบนั่งบนตะปู อดข้าวอดน้ำอะไรแบบเนี้ยหมายความว่า คือในเดือนธันวาคมนี่อาจจะเป็นเดือนที่คุณน่ะจะต้องฝึกความอดทนของตัวเองอย่างมากเพื่อให้ ชีวิตของคุณเนี่ยบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งหวังเอาไว้ว่าเนี่ยฉันจะไปในทางนี้โดยคุณเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะมีมีพระแม่ มีพระพิฆเนศมีพญานาคมีพระแม่มีพระพิฆเนศคอยดูแล นั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูสรุปกันนะคะ อันนี้หมายถึงความมีศัตรูนะ ชาวฮิตไทต์โบราณน่ะจะมีสัตว์ของเขา มันเหมือนช้างเอราวัณ พญานาคพญาครุฑในอารยธรรมโบราณของทางพวกไทกริสยูเฟรติสเนี่ยเขาจะมีสัตว์อยู่ อยู่ตัวหนึ่งนะ เป็นอะไรที่โดดเด่นมากก็คือสิงโตหน้าคนเนี่ย แล้วก็ตัว ตัวกริฟฟิน ตัวสองตัวเนี้ยมันเป็นสัตว์ในตำนานโบราณเหมือนพญาครุฑกับพญานาคที่ว่าไม่ถูกกัน ก็คือตัวราชสีห์หน้าคนนะกับตัวกริฟฟินเนี่ยก็ไม่ถูกกัน ไพ่ใบเนี้ยมันหมายความว่า เป็นศัตรูกันมาตั้งแต่อดีตชาตินั่นเอง คือคุณน่ะมีศัตรู ตามจองเวรมาจากอดีตชาติ คนที่เป็นศัตรูของคุณก็คือคนที่ จองเวรกันมาตั้งแต่แบบยุคบรรพกาลสมัยที่เกิดเป็นอ่าตัวอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนกับว่า ศัตรูที่มีคือคนที่ในอดีตชาติคุณไปทำร้ายเขาไว้ในอดีตชาติคุณเคยทะเลาะกับเขาไว้แล้วชาตินี้ก็กลับมาเป็นศัตรูจองเวรจองกรรมกันอีกคุณมีภาวะผู้นำ นี่คือหัวหน้าเผ่า นี่คือหัวหน้าเผ่า คุณมีภาวะความเป็นผู้นำ คุณ เป็นผู้หญิงสู้สิงโต หมายความว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่คุณสามารถปราบอยู่เพราะนารีทรงพลังก็คือผู้หญิงเก่งที่สามารถปราบสิงโตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเอาชนะศัตรู ของคุณได้ คนที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ยก็จองเวรจองกรรมคุณมานานแล้วนะ พายผีเสื้อตกลงมานะคะพายผีเสื้อตกลงมาเพราะว่ามีคนเขวี้ยง อาวุธ คือ อุบัติเหตุ ตกบันไดหรืออาจจะเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทในเดือนธันวาคมเนี่ยอย่าขับมอไซค์เร็วในเดือนธันวาคมอย่าขับรถซิ่ง ในเดือนธันวาคมเนี่ยคุณอาจจะโดนดักทำร้ายได้นะให้ระวังอ่ะการทะเลาะวิวาท อุบัติเหตุ โดนดักทำร้าย อ่าโจกลั่นแกล้ง การทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุเจอดักทำร้ายหรือโดนกลั่นแกล้งเกิดได้ขึ้นได้หมด เพราะเป็นศัตรูกันมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุณอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดยันตายเมื่อคุณหลับนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยมาดูแลอยู่ตลอดคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะเกิดอุบัติเหตุตัวคุณก็ไม่เป็นอะไร ถึงจะมีอุบัติเหตุนะแต่ตัวคุณก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก สิ่งที่คุณเคยอธิษฐานจิตขอพรไว้นี่คือไข่อีสเตอร์ ไข่อีสเตอร์เนี่ยเป็นเทศกาลอย่างหนึ่งของคนคริสเตียนที่ว่าเหมือนให้ของขวัญเด็กให้พรเด็กหมายความว่า สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณต้องการ คุณจะสมหวัง คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณเคยอธิษฐานจิตขอพรสิ่งที่คุณเคยอธิษฐานจิตขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อปีที่แล้วคุณเคยอธิษฐานจิตขอพร แล้ว อยากมีลูกอยากถูกหวยอยากซื้อบ้านหลังนี้อะไรเงี้ย คือมันจะสมหวังคุณอาจจะต้องไปแก้บนในเดือนธันวาคมเนี่ยคุณก็มีดวงที่คุณจะได้ไปแก้บนนะคะเพราะว่าคือคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณขอพรนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ